คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดไพพนาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากที่มีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับก็มีนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยะสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนที่เทินสาธุครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมี หลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ ที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงก็ สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับทางท้ายคลิปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับทางท้ายคลิปแอดมินก็จะเขียนแปะไว้ให้นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับที่แอดมินมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ